สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากำหนดการที่เราจะไปแจกของให้พี่ป้าน้าอาบ้านแม่เลาะแล้วนะคะ มุนอได้ออกเดินทางมานี่เลยค่ะ เรามีโชเฟอร์เป็นพี่ทองนะคะ แล้วก็มีเพื่อนดอก เพื่อนไม้ น้องมิว แล้วก็น้องซีเกมค่ะ ที่มาร่วมกันเดินทางในครั้งนี้กับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปมุ่งสู่หมู่บ้านแม่เลาะกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ซึ่งถนนก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ แต่รถยนต์สามารถเข้าถึงหมู่บ้านได้เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศระหว่างทางค่ะ สำหรับทุกคนที่ร่วมบริจาคมา มุนอต้องขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ของทุกชิ้นกำลังจะเดินทางไปถึงค่ะ
เรามาถึง นี่เลยค่ะทุกคน หมู่บ้านที่เราจะไปนะคะ หมู่บ้านแม่เลาะค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่บนภูเขานะคะ เดี๋ยวเราต้องลงเขาเข้าไปหาคนในหมู่บ้านค่ะ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในป่าใหญ่นะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่า แล้วก็จะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้น้อยนึง มองไปรอบๆ ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปกันเลย <laughs> เป็นจะใดเพื่อน นี่ทุกคน เรามาถึงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประมาณ 13 หลังคาเรือน แต่ที่เราเจอคือ ไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านเลยอะทุกคน <laughs> เรามาแจกของให้ใครคะ
มีหมาตัวหนึ่งมาต้อนรับ
<laughs> มีหมาตัวหนึ่งทุกคน มีน้องหมามาต้อนรับเราคนตัวหนึ่ง แต่คนนี่คือไม่มีเลย
เขาไปทำงาน
เขาไปทำงานกันยังไม่กลับมาแหละ เราต้องรอ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนเลยนะคะ สั่งข้าวกล่องนะคะ เป็นข้าวผัดพริกแกง
หนูนั่งได้ไหม
แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ หนูบอกกล้องหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อย <laughs> ไม่ใช่ ป้ามุนอหมายถึงว่า แบบมาน่ะ ทางที่มาน่ะ มันเป็นยังไงคะลูก
ยากมากเลย
ยากมาก ถ้าป้ามุนอชวนอีกหนูจะมาอีกไหม
ไม่
ถ้าหนูเป็นเด็กหนูจะอยู่นี่ไหม
ไม่
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อ๋อ ไม่ชอบ โบไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ใช่โบ
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นหมา
อ๋อ แสดงว่าโบนี่เป็นหมาใช่ไหม
หมา หมาซีเกนชื่อโบ
อ๋อ ถ้าโบได้ยินก็พิจารณาหน่อยนะโบ โบมันเป็นหมา
เปลี่ยนชื่อด่วน
เปลี่ยนชื่อด่วนนะโบ
โบไม่ชอบเลยนะเจ๊ อย่างนี้โบชอบ
ระหว่างที่รอชาวบ้านนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าชาวบ้านเขาอยู่ไม่ครบนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ 30 หลังคาเรือน มีคนอยู่ในหมู่บ้านแค่ห้าหกคนเองค่ะ ทีนี้มุนอก็จะใช้เวลานี้ในการแพ็คของนะคะ เราเตรียมของมาครบมากๆ เลยค่ะ ทุกคน มีทั้งของใช้แล้วก็ของกินนะคะ
ส้มนะคะ ทุกคน มุนอมีส้มมาแจกด้วยค่ะ
เอาไหมนะยาละ
ไม่ ในถุงเราใส่อะไรบ้างนะ
มีของใช้กับของกินค่ะ
ของ
แฟบ น้ำปลา น้ำมัน ซันไลต์ โอวัลติน มาม่า เดี๋ยวจะมีกาแฟ แล้วก็ปลากระป๋อง
โอเค เราใส่ครบนะคะ ช่วยกันใส่นะคะ ช่วยกันใส่ค่ะ ใส่ยาสระผมเข้าไป สบู่อาบน้ำ
ขนมปัง ลูกชิด
แล้วก็ต่อด้วยขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีขนมแล้วก็น้ำส้ม กาแฟด้วยใช่ไหมไม
ใช่ กาแฟ
เออ เดี๋ยวเรามีกาแฟด้วยค่ะ นี่ทุกคน เรามีสับปะรดเย็นๆ
นี่ค่ะทุกคน เรามีหวีให้ด้วยนะคะ หวีนี่ก็คือเป็นของจำเป็นเลยค่ะ บางบ้านก็แทบจะไม่มีหวีใช้เลยนะคะ พี่ๆ เขาก็เลยส่งมาให้ค่ะ เห็นว่าเป็นของจำเป็นนะคะ
หมู่บ้านเล็กๆ นะคะ <laughs> เล็ก คนก็เหลือน้อย มีอยู่แค่ห้าคนเนี่ย มาต้อนรับเราเนี่ย <laughs> ห้าคนนะคะ ซึ่งเราเตรียมของมา 13 ถุงสำหรับ 13 บ้าน เตรียมไอ้นี่ด้วยค่ะ สับปะรดมาหนึ่งลังนะคะ แช่น้ำแข็งมาเรียบร้อยค่ะทุกคนดู
เรามารอในหมู่บ้านประมาณครึ่งวันแล้วนะคะ ทุกคน รอยังไงสมาชิกในหมู่บ้านก็ไม่ครบค่ะ ทีนี้มุนอก็เลยใช้วิธีแบกให้ใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านนะมารวมตัวกันให้ครบ 13 คนนะคะ ก็คือเรารวบรวมมาตั้งแต่คนแก่ยังเด็กเลยนะคะ ให้เข้ามาเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ บ้านไหนที่ไม่มีก็จะให้น้องๆ เด็กๆ อย่างเนี้ยค่ะ มาช่วยรับให้นะคะ ในการแจกของนี่เลยค่ะ เราก็จะได้ไปคนละ 3-4 ถุงนะคะ ก็จะมีทั้งขนม ผลไม้ ของใช้ แล้วก็ของกินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยการแจกเสื้อผ้าที่นี่เลยค่ะ พี่ๆ FC เขาส่งมานะคะ มุนอก็รวบรวมมาใส่กล่องมา 3-4 กล่องนะคะ เพื่อที่จะแจกให้กับพ่อๆ แม่ๆ ค่ะ บอกเลยนะคะ ทุกคนว่าคนบนดอยเขาไม่ได้เลือกเยอะเลือกอะไรนะคะ เขาจะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับเขา แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่ใช้ได้จริงนะคะ ส่วนเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่ได้รับความสนใจมากก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เนื่องจากมันใส่ทำงานได้ ใส่ไปไร่ไปสวนได้นะคะ แล้วก็สีดำค่ะ เสื้อสีดำนี่ก็จะได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ กางเกงก็ขาดนะคะ กางเกงก็จะได้รับความสนใจเยอะเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ร่วมบริจาคของใช้ของกินมานะคะ ขอบคุณพี่กิฟต์มากๆเลยค่ะ ที่ส่งเงินมาร่วมทำกิจการครั้งนี้ถึง 3,000 กว่าบาทเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ